มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวไทยเจอดาราเกาหลีปลอมตัวเป็นพนักงาน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปไวรัลนะคะ ที่สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์ หลังจากมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้มีการโพสต์คลิปจากรายการดังในเกาหลี ที่บังเอิญช่วงหนึ่งนะคะ มีหนุ่มสาวชาวไทย ที่อาศัยในเกาหลีพากันไปกินข้าว โดยไม่รู้ว่ามีดาราเกาหลีชื่อดังปลอมตัวมาเป็นพนักงานในร้านค่ะ จนกระทั่งสาวๆ ได้หันไปเจอ และเอะใจจำได้ว่าเป็นดาราดังอย่างแน่นอน แล้วก็พูดภาษาอีสานกันทำนองว่า อย่าบอกเขานะว่ามีสามีแล้วทำเอาคนไทยที่ได้ดูนะคะถึงกับฮาลั่นในความเลิ่กลั่กของสองสาวไทยค่ะ สาวไทยเจอดาราเกาหลีปลอมตัวเป็นพนักงาน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ